ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยอะกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่นี่น่ะ มันน่ากลัวมากเลยนะพวกเราว่าไหมล่ะ เขามาแล้ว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  ขอบคุณเนปจูนผู้จัดการอยู่ที่นี่ คุยกับฉันครับ มันเริ่มจากการสั่งอาหารง่ายๆขนมเครปปี้กับชีสนะ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ ก็ตอนที่ลูกค้ากัดอาหารเข้าไปอ่ะ มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลย มันไม่มีชีสนะ ครับ มันไม่มีชีสนะมันไม่มีชีสครับ ใจเย็นใจเย็นตั้งสติ เดี๋ยวฉันไปดูเอง สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่MidoriKawa caster นะคะ และตอนนี้คุณอยู่กับซีในเกม Roblox ที่วันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นกันในฉากของ SpongeBob บ๊อบบ๊อบนะคะ มาดูกันนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับร้านอาหารของเขา ตอนนี้เนี่ยเราจะต้องทำการเก็บเบอร์เกอร์ก่อนค่ะ แล้วเราจะไปดูนะคะว่าอะไรคือการที่ลูกค้ากัดเข้าไปแล้วมันไม่มีชีสอยู่ข้างในนะมันเกิดขึ้นได้ยังไง นั่นนะสิ ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงนะอ่ะไปกันต่อเลยนะคะสำหรับเกมนี้เนี่ยมันก็เป็นเกมที่น่ารักฟรุ้งฟริ้งใครที่ชอบการ์ตูนเรื่องนี้นะคะก็น่าจะโปรดปรานมากๆเลยทีเดียวเชียวโอ้โหมีสะพานให้ข้ามด้วยนะคะวุบกระโดดไปอย่างง่ายดายค่ะ เอ๊ะตรงนั้นเหมือนจะมีทางลัดนะคะ เดี๋ยวพี่ซีขอไปดูก่อนละกัน เอ๊ะมีอะไรอยู่ในนี้หรือเปล่านะ กระโดดไปเลยจ้า เออเกือบไม่ทันแน่โอ้โหนี่นายมาทำอะไรที่นี่นะขอเก็บเหรียญหน่อยละกันนะโอ้โหไปเลยนะคะได้แฮมเบอร์เกอร์มานะแล้วมันจะมีเหรียญให้เราสะสมด้วยนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยพี่ซีได้ทำการเล่นนะคะแล้วก็มีเหรียญเนี่ยประมาณ 21 เหรียญให้เราเก็บค่ะ ตอนนี้พี่ซีเก็บได้แค่ 3 เหรียญเองอุ้ยรู้สึกว่าแมงกระพรุนมันจะโดนไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราโดนแมงกะพรุนเนี่ยรับรองเลยว่าเบอร์เกอร์เราจะต้องลดแน่นอน ชีวิตเรานะคะดำรงอยู่ได้โดยเบอร์เกอร์ 3 ก้อนนี้เท่านั้นหรือนี่ ใจเย็นนะฮะ ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้เดินทางมาถึงบางที่แล้ว แต่ว่าอุปสรรคเนี่ยมันก็เล็กน้อยเท่านั้นเองอะนะ โอ้โห ดูข้างหน้านั่นสิ ช่างเป็นอะไรที่สวยงาม โอ้โห สวยงามตรงไหนเนี่ย ไปกันต่อเลยนะคะ เจ้านาย SpongeBob ของเราเนี่ยจะรอดหรือเปล่านะ ต้องรอดสิเหมียว รับรองเลยว่างานนี้เนี่ยเราไปถึงเส้นชัยชัวร์ ผมเหมือนได้ยินเสียงใครคุยกันนะ โอ้โหได้ยินเสียงเราด้วยเหรอเนี่ย โอ้โหล้อรถนะคะ มันมีไฟด้วยดูดิ ไฟลุกโชนเลยทีเดียวเชียว อึ๊บ เรียบร้อยค่ะ ไปกันต่อเลยนะคะ พี่ซีคิดว่าน่าจะต้องไปทางนี้ค่ะ เราจะตามหาปัญหาที่มันเกิดขึ้นได้หรือเปล่าไม่รู้นะเนี่ยเฮ้เพื่อนนายมาทำอะไรที่นี่นะโอ้โหเรามีเพื่อนอีกคนนึงด้วย เดี๋ยวก่อนนะ ขอมาดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก็น่าจะเป็นทางที่เราลงมานั่นเองนะคะ นี่มันรถบรรทุกแฮมเบอร์เกอร์นี่นา เอ๊ะทำไมรถบรรทุกเนี่ยถึงได้มาตกอย่างนี้นะ เจ้านายรีบไปเร็ว ตอนนี้ก็มีเพื่อน SpongeBob ของเราเพียบเลย นี่เก็บเบอร์เกอร์ก่อน เฮ้นายจะไปไหนล่ะเพื่อน คือว่าฉันจะไปดูร้านหน่อยนะพอดีว่ามันน่าจะเกิดปัญหา อึ๊บ ไป อึ๊บ เรียบร้อย เราไต่กล่องไปได้นะคะ เวลาที่เรากระโดดเนี่ยก็สามารถที่จะกระโดดเป็น step 2 step ได้นะ มันจะทำให้เรากระโดดสูงขึ้นนั่นเองค่ะ เว็บแน่ไม่มีอะไร อันนี้อะไรเอ่ยสีชมพูนี้ น่าจะเป็นไอศครีมหรือเปล่าที่หกเรียราดแบบนี้นะคะ เอ๊ะไปทางไหนดีเก็บเบอร์เกอร์ก่อนดีไหมโอ้โหเสี่ยงเหลือเกินเบอร์เกอร์อันนี้ <laughs> เบอร์เกอร์อันนี้ดูเสี่ยงเหลือเกิน นี่นะคะเป็นเหรียญค่ะ เราสามารถมาเก็บเหรียญได้ตรงนี้เลย เอ๊ะไปไหนต่อดีไปไหนต่อดี ผมว่าน่าจะไปทางนี้นะครับอุ้ยแมงกะพรุนเพียบเลยนะคะเนี่ย เอ๊ะพี่ซีเริ่มหลงทางแล้ว <laughs> เรามาทางไหนเนี่ยเหมียวใครจะไปรู้เล่นกันอยู่สองคนเนี่ย ไปกันต่อไปกันต่อ สังเกตดีๆขาของเรามันจมสีชมพูด้วยนะคะ อู้ถึงทะเลทรายแล้วฮุบ เอ๊ะไปทางไหนต่อดีล่ะ อุ๊ยทางนี้ดีกว่าค่ะอึ๊บไปเร็ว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  ฉันวิ่งเกือบไม่ทันน่ะโอ้โหตอนนี้ร้านของฉันก็อยู่ข้างหน้าแล้วสินะ ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะเนี่ย เจ้านาย SpongeBob ของเราจะรอดไหมเนี่ย ฉันว่าฉันจะรอดนะ มาดูกันละกันว่าฉันจะเป็นยังไงนะ
อุ้ยไปเลยเข้าร้านไปเลย จะได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ใจเย็นเพื่อน ฉันเป็นผู้จัดการของที่นี่นะ ทุกอย่างจะโอเค
เพื่อนฉันกลัวที่นี่จริงๆเลย
นายชื่ออะไรนะ
ฟิลน่ะ
ฟิล นายมีครอบครัวไหมอ่ะ ฉันอยากให้นายทำอะไรบางอย่างอ่ะ
อะไรหรอ
ก็พูดชีสนะ พูดเลยชีส พูดเล่ฉันมีความฝันแบบนั้นอีกแล้วล่ะ ในที่สุดก็จะเป็นจริง เพราะวันนี้เป็นการเปิดตัวครั้งยิ่งใหญ่ของ Krispy Krab 2 น่ะ และเป็นวันที่มิสเตอร์แครบจะประกาศแจ้งให้ทราบถึงผู้จัดการคนใหม่ด้วยล่ะเอาล่ะทุกคนมาฟังทางนี้มาฟังทางนี้เลย นั่นอะไรนะนั่นอะไรนะ
ฝั่งตรงข้ามของถนนแพลงก์ตอนกำลังทำอะไรบางอย่าง
เอาละฉันจะใช้แผนการนี้ละกัน รับรองเลยว่าพวกแกต้องพินาศ <laughs> และนี่ก็คือมงกุฎที่ฉันจะขโมยไป มันเป็นมงกุฎของราชาแห่งดาวเนปจูน ฉันจะเอาไปขายในดินแดนที่อันตรายของเมืองเปลือกหอย <laughs> ฉัน SpongeBob จะอาสาเดินทางไปเอามงกุฎคืนมาเองนะ ไม่ต้องกลัวหรอก
ราชาแห่งดาวเนปจูน มิสเตอร์แครบถูกแช่แข็งอยู่ที่นี่ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย
ไม่ต้องกังวลนะมิสเตอร์แครบพวกเราจะไปช่วยเอง เฮ้ย พวกเราเนี่ยคือใครไม่ใช่ฉันละกัน อะไรกัน
ดี
แพทริกและฉันเนี่ยจะไปเอามงกุฎกลับมานะ ชีวิตของนายอยู่ในมือฉัน นี่ฉันจะไว้ใจพวกเธอได้จริงๆไหมเนี่ย แพทริก ไปกันเถอะ ไปเอามงกุฎคืนมากัน ว้าว ชานเมืองที่นี่ดูแห้งแล้งจัง เฮ้พวกนายรู้ทางไปหรือเปล่านะฮะทางไปเหรอตรงไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังเฮ้ยนายใจเย็นทางไปก็ตรงไปนะ ขอบใจนะเพื่อนๆ ไปกันเถอะแพทริก
เอาเลยค่ะ หลังจากที่มี cutscene ไปนะคะ เราก็จะมาผจญภัยกันต่อเลยค่ะวู้ฮู้ อุ้ยอึ๊บอึ๊บกระโดดก่อน โอ้โห รู้สึกว่าความยากของด่านมันจะมีเพิ่มมากขึ้นนะคะเนี่ย เราจะต้องไปตามหามงกุฎนะคะที่หายไปโดยการขโมยของเจ้าแพลงต้น ตัวจิ๋วแต่เสียงโหดคนนั้น
เจ้านาย แล้วมงกุฎอยู่ที่ไหนล่ะ
ใครจะไปรู้ละเหมียว ก็มาด้วยกันเนี่ย โอ้โห มีแมงกระพรุนเพียบเลยนะคะ มีความรู้สึกได้เลยว่ามันยากขึ้นน่ะ
เจ้านายจะรอดไหมล่ะ
รอดสิเหมียว
อ้าว แพทริก นายหายไปไหนน่ะ
แพทริกหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ เหลือแต่ SpongeBob ของเรานะคะ เอ๊ะ ตรงนี้รู้สึกว่าจะมีอะไรบางอย่างค่ะ เดี๋ยวเราไปลองกดตุ่มนี้ดูนะคะ
นี่มันตุ่มอะไรน่ะ
โอ้ยมีอะไรขึ้นมาด้วยค่ะ รีบวิ่งไปเลยเร็วเข้า
แล้วเจ้านายวิ่งเร็วๆวิ่งเร็วๆวุบปุ๊บ
ดีนะคะที่เราได้แฮมเบอร์เกอร์เพิ่มขึ้นมาค่ะ ไม่งั้นนะคะ มันจะไม่มีอะไรรับประกันเลยว่าเราจะตายแล้วก็มาเกิดใหม่ <laughs> งงไหม ทางที่ดีนะคะ เราอย่าตายดีกว่านะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าตายปุ๊บเนี่ย เราต้องมาเริ่มต้นใหม่เลยทีเดียวเชียว มันเป็นอะไรที่โหดร้ายนะคะเนี่ยอึ๊บ ไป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 เก็บเบอร์เกอร์ก่อนเพื่อความอยู่รอด อิ่มหนำสำราญ เติมได้เต็มแค่3เท่านั้นนะคะ แต่ก็ระโมบโลภมากในการเก็บ
เจ้านายจะเก็บมาทำไมอะ
เหมียวมันมีให้เก็บก็ต้องเก็บสิจ๊ะ
เกือบตาย
โอ้ยแมงกะพรุนอะไรเยอะขนาดนี้ เวลาเราเล่นน้ำทะเลนะคะ ถ้าเจอแมงกะพรุนเนี่ยอย่าไปเข้าใกล้เลยทีเดียวเชียว
เจ้านายมันเกี่ยวอะไรกับแมงกะพรุนน่ะ
ก็นี่ไงเหมียวแมงกะพรุนเพียบเลย ถ้าเล่นน้ำทะเลแล้วรองเจอแมงกะพรุนเนี่ยคัน อุ้ยตรงนี้ลำบากค่ะ อึ๊บ โอเค ผ่านมาได้ด้วยง่ายดาย
โอ้ยโดนเปล่าเนี่ยเมื่อกี้
เบอร์เกอร์ไม่ลดนะคะ เกือบตาย ฮึบ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว อึ๊บอึ๊บสองรอบ โอเคค่ะ มาเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็เป็นแดนทะเลทรายนะคะ โอ้โหกินเบอร์เกอร์ก่อนเพื่อความอยู่รอด
เจ้านาย แล้วเราจะไปไหนต่อล่ะ
ตอนนี้บอกตามตรงพี่ซีงงกับทางมากเลยนะคะ ทางนี้เดี๋ยวขอขึ้นไปดูข้างบนก่อนละกัน เผื่อจะมีอะไรให้เก็บนะคะ เราจะไม่พลาดเหรียญสักเหรียญเลย
เอาไม่จริงหรอกเกมนี้มันมีเหรียญให้เก็บตั้ง21เหรียญนะใครจะไปเก็บได้เล่า แพทริก นายอยู่ไหนล่ะ ฉันมองไม่เห็นอะไรเลย เห็นแต่ตัวเหลืองๆอย่างฉันน่ะ
โอ้โห SpongeBob ของเราน่ารักมากเลยนะคะ ดูจากความฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมว
เอ๊ะ แล้วเจ้านายจะนำ SpongeBob ไปไหนอะ
ก็ตอนนี้ต้องดูทางก่อนนะคะ ทางข้างบนนี้มาดูก่อนเผื่อมีเหรียญอะไรซ่อนอยู่นะฮึบ เอาเขาไม่ได้เฉย เอ๊ะ น่าจะไปทางไหนเอ่ย
เจ้านายตรงไปเลี้ยวซ้าย
ใช่ที่ไหนแล้วเหมียวตรงไปอย่างเดียวอึ๊บ ความหวาดระแวงนะมันอยู่ที่พี่ซีต้องคอยระวังเจ้าแมงกะพรุนที่มันบินล่อนจ้อนไปล่อนจ้อนมานี่แหละค่ะ มา เริ่มมีความขรึมเล็กน้อย <laughs> มาดูกันนะคะว่าจะรอดหรือไม่รอด คอยหาเหรียญอยู่เนี่ยเหรียญมันอยู่ไหนก็ไม่มีเนี่ย
ฉันคือแมงกะพรุน ใครโดนฉันจะต้องคันยิบยิบ นี่รีบพาฉันไปเถอะ
ฮุบเก็บก่อนเบอร์เกอร์ อุ๊ย ตรงนี้ค่ะ มีเหรียญด้วย เอ๊ะ พี่ซีไม่แน่ใจว่าจะกระโดดได้หรือเปล่า
เจ้านายลองกระโดดดูเลย
โอเคนะ เตรียมตัวนะ 5 4 3 2 1 อย่าพึ่งดีกว่า <laughs> เหมียวมันเสี่ยงเกินไปอะนะ
เจ้านายการเล่นเกมก็ต้องมีความเสี่ยงสิ ถ้าตายขึ้นมาก็เกิดใหม่เท่านั้นเองอะ อย่าเถียงกันเลยนะครับ SpongeBob อย่างผมกระโดดได้อยู่พอสมควรนะ
โอ้ย ตอนนี้เราต้องรักษาชีวิตเราก่อนนะคะ เรามาสำรวจด้านหน้าก่อนว่ามันมีอะไรบ้างนะ เมื่อกี้นี้มันเสี่ยงเกินไป
เจ้านายต้องเสี่ยงสิ
โอเคเหมียวเดี๋ยวฉันจะกลับไปนะ ฉันขอดูตรงนี้ก่อนละกัน เผื่อมันมีอะไรนะคะ รู้สึกว่าจะไม่มีอะไร อ่ะ ได้เวลากลับไปเอาเหรียญมฤตยู <laughs> เหรียญแห่งโชคลาภ กระโดดไปก่อนนะคะ แมงกะพรุนนี่ก็เยอะเหลือเกิน ถ้าเกิดว่าแมงกะพรุนกินได้ในเกมเนี่ยพี่ซีจะจับกินให้หมดเลยนะคะ มันเยอะมากเลยตอนนี้เนี่ย กระโดดไปตรงไหนก็มีแต่เจ้าแมงกะพรุนนี้เนี่ย
นี่แพทริกไหนอยู่ไหนน่ะ
นั่นน่ะสิคะ พอลงจากรถเบอร์เกอร์นะคะ ก็หายไปเลย
เจ้านายไม่รู้หรอกว่าเขาหายไปไหนตอนนี้กระโดดเร็ว
โอเค เตรียมตัว 5 4 3 2อุ้ยถึงด้วยถึงด้วย เก็บเหรียญเก็บเหรียญ เอาละค่ะ ได้เวลากระโดดกลับไปที่เดิมนะคะ วิธีการกระโดดก็อย่างที่บอกนะ มันต้องดึบดึบสองดึบดึบนี่ค่ะดึบดึบเรียบร้อยค่ะสำหรับการเล่นเกมนี้นะคะ บางทีเนี่ยพี่ซีอาจจะต้องตัดเสียงของเกมออกไปบางส่วนนะคะ เพราะว่ากลัวในการติดลิขสิทธิ์ของเกมนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะพี่ซีก็ต้องขอตัดตอนที่ 1 ไว้แต่เพียงเท่านี้ ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เพื่อแบ่งปันความสนุกให้เพื่อนๆของเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะ และถ้าเกิดอยากติดตามภาค 2 นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครค่ะ วันนี้พี่ซีขอพาเจ้า SpongeBob ของเราไปหาแพทริกก่อนแล้วกันนะ
เอ๊ะแพทริกนายอยู่ไหนเนี่ยเอ๊ะฉันเจอทางออกแล้วเพื่อน
เฮ้ย SpongeBob ดูรถของเราสิ
เอ๊ะกุญแจล่ะแพทริกลองไปดูสิ
ปาร์ตี้ฟองสบู่ เฮ้ใครเป่าฟองเนี่ย โอ้ นี่มันฟองสบู่สุดยอดไปเลยอ่ะ เฮ้ฉันอยากรู้จังเลยว่าใครเป่าฟอง
ก๊อกก๊อกก๊อกใครชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามตรงนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร เมื่อกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พี่ซีด้วยนะคะทุกคน ขอขอบคุณภาพวาด fan art สุดน่ารักจากน้องปุญญานุชด้วยนะคะ ภาพนี้น่ารักสุดๆเลยค่ะ สังเกตที่ผมนะคะ มีการพริ้วสวยเหมือนสายลม สวยงามมากๆเลย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ น้องๆคนไหนอยากส่ง fan art ให้พี่ซีก็สามารถส่งมาได้ในลิงก์ Facebook ที่พี่ซีทิ้งไว้ด้านล่างใต้คลิปเลยนะจ๊ะ ส่งกันเข้ามาเยอะๆเลยนะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆจ๋าอย่าลืมกดติดตามตรงนี้นะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครไง กดเลยกดเลย มาเป็นเพื่อนกันเถอะ เอเอเอดูคลิปนี้หรือยัง สนุกนะจะบอกให้